เครื่องดนตรีไทย ซอด้วง ประเภทเครื่องดนตรี ซอด้วงเป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องสายสี ใช้คันชักสีให้สายสั่นเกิดเสียง ให้เสียงสูงกว่าซออู้ มีลักษณะเสียงใสสดชัด และกระฉับกระเฉง นิยมใช้ในวงดนตรีเครื่องสาย วงมโหรี และวงปี่พาทย์เครื่องสาย ลักษณะทั่วไป ซอด้วงมีขนาดเล็กกว่าซออู้ ตัวซอทำจากเนื้อไม้แข็งเช่น ไม้มะเกือ ไม้ชิงชัน หรือไม้ประดู่ กระบอกซอขุดกลวง ขึงหน้าด้วยหนังงูเหลือมหรือหนังงูหลาม มีสองสาย ปัจจุบันนิยมใช้สายเอ็นแทนสายไหม เสียงของซอด้วงจะสูงและชัดเจน มีความรู้สึกร่าเริงและคล่องแคล่ว การบรรเลง ซอด้วงมีบทบาทสำคัญของวงดนตรีเครื่องสายและวงมโหรี มักทำหน้าที่ดำเนินทำนองหลักหรือบรรเลงนำในวง เสียงซอด้วงจะเด่นชัดเจนและคม เหมาะกับการแสดงอารมณ์ ร่าเริงสนุกสนานหรือพลิ้วไหว นิยมใช้กล่อมในเพลงไทยเดิมเช่น เพลงลาวดวงเดือน และเพลงเขมรไล่ควาย และมีอื่นๆอีกมากมายครับ การดูแลรักษา หนึ่ง เช็ดคันชักและสายซอให้แห้งหลังเล่นทุกครั้ง สอง หลีกเลี่ยงการโดนน้ำหรือความชื้น เพราะหนังงูจะหย่อน สาม อย่าจับคันชักด้วยมือเปล่าบ่อยๆ เพราะมันจะทำให้สีไม่ติดนั่นเอง สี่ เก็บซอในกล่องหรือซองซอ เพื่อป้องกันฝุ่นและแมลง ห้า ถ้าคันชักหลวมหรือสกปรกควรเปลี่ยนใหม่ บทบาททางวัฒนธรรม ซอด้วงเป็นเครื่องดนตรีที่แสดงถึงความละเอียดอ่อนของดนตรีไทย เสียงของมันเปรียบเหมือนเสียงของหัวใจที่สื่ออารมณ์ได้ตั้งแต่ความสุข ความเศร้าจนไปถึงความอ่อนโยน มักใช้บรรเลงในนาฏศิลป์ไทย เพลงขับร้องและเพลงไทยเดิมหลายเพลง ส่วนประกอบของซอด้วง หนึ่ง ลูกบิด ใช้ปรับความตึงของสาย สอง คันทวน ส่วนคอซอใช้สำหรับจับและกดสาย สาม กระบอกซอ ส่วนลำตัว ขึงหน้าด้วยหนังงู สี่ สายซอ สองสายใช้สำหรับสี ห้า หย่อง รองสายซอช่วยให้เสียงกังวาน หก คันชัก ทำจากไม้โค้ง ขึงขนด้วยหางม้าหรือไนล่อนสำหรับสีสายนะครับ เจ็ด ขาหย่องหรือคันรอง ใช้ยึดซอให้อยู่ตำแหน่งที่ขณะนั่งเล่นนะครับ วิธีการนั่งเล่น ท่านั่ง นั่งพับเพียบหรือขัดสมาธิ วางกระบอกซอบนพื้น ข้างเข่าซ้ายหรือระหว่างขา ใช้หนังงูเหลือมด้านหน้า ให้หนังงูออกด้านหน้า มือซ้ายจับคันทวน ใช้นิ้วกดสายเปลี่ยนระดับเสียง มือขวาถือคันชัก สีสายด้วยความนุ่มนวล การสีใช้ขนคันชักแตะสายใดสายหนึ่งตามเสียงที่ต้องการ สีให้ต่อเนื่องไม่กระตุก ใช้นิ้วมือซ้ายกดเบาๆเพื่อให้เสียงใส ปกติซอด้วงตั้งสายเป็นเสียงคู่ห้าเช่น ซอลเล สรุปความสำคัญ ซอด้วงเป็นเครื่องสายสีเสียงสูงที่มีความคล่องตัวและเด่นในวงดนตรีไทย เสียงใสและไพเราะของซอด้วงทำให้เพลงไทยมีชีวิตชีวาและเสน่ห์เฉพาะตัว การฝึกเล่นซอด้วงช่วยให้ผู้เรียนพัฒนาสมาธิ การควบคุมกล้ามเนื้อมือ และความเข้าใจอารมณ์ดนตรีไทยได้อย่างลึกซึ้งครับ